ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์นะครับสำหรับการติดตั้งนะครับ งานโซล่าเซลล์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับพี่ๆมือใหม่นะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับ ที่จะ คิดจะติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ราคาประมาณคร่าวๆนะครับ ประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่จะติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ ก็มีนะครับ หัวใจสำคัญนะครับ คือแบตเตอรี่นะครับ อันนี้นะครับคือแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็ 12 โวลต์นะครับ 11 แอมป์นะครับ นี่ครับ 12 โวลต์ 11 แอมป์นะครับ อันนี้ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 700 บาทนะครับ ตอนผมซื้อมาใหม่ๆนะครับ 700-800 นะครับ แต่แบตเตอรี่นะครับ ที่เหมาะสมนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ให้ใช้ ตามขนาดนะครับ หากสงสัยตรงไหนก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ อุปกรณ์อะไรอย่างใช้อย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับ คือ charger นะครับ charger จะมี 2 รุ่นนะครับ อันนี้จะเป็น PWM นะครับ อันนี้รุ่นยอดนิยมนะครับ นี่ครับ 20 แอมป์นะครับ ครับ PWM นะครับ 20 แอมป์นะครับ ใช้ได้ 12 โวลต์แล้วก็ 24 โวลต์นะครับ 20 แอมป์นะครับ ห้ามใช้โวลต์สูงเกินครับ 50 โวลต์นะครับ ใช้แผง amorphous ไม่ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ ไม่สามารถใช้แผง amorphous ได้นะครับ อันนี้เป็น PWM นะครับ วางไว้ข้างนอกก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น MPPT นะครับ ตัวใหญ่นะครับ อันนี้ก็ 20 แอมป์เหมือนกันนะครับ ผมซื้อมาตอนแรกๆนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ตอนผมซื้อมานะครับ อยู่ที่ 700 นะครับ 600 700 นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ ประมาณ 700 กว่าบาทนะครับ น่าจะประมาณ 700 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าทางที่ดีนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ซื้อถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นอันนี้ MPPT นะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้เป็นที่ 30 แอมป์เลยนะครับ เผื่อพี่ๆนะครับ อนาคตอยากทำการเพิ่มแผงนะครับ เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ 30 แอมป์นะครับ มันก็ จะทนขึ้นครับ ทนกระแสขึ้นนะครับ จะมีพัดลมระบายอากาศนะครับ ครับสำหรับตัวนี้นะครับ MPPT นะครับซูเออร์นะครับ สำหรับ charger นะครับก็มี2ตัวครับแต่ว่าตัวนี้นะครับมันไม่มีพัดลมระบายความร้อนนะครับก็อาจจะทำให้เครื่องมันร้อนนะครับถ้าเราใช้ระบบ24โวลต์ครับแอมป์สูงๆครับ ใช้กระแสสูงๆนะครับก็อาจจะทำให้ พังได้เร็วขึ้นนะครับดูขนาดตัวนะครับ เปรียบเทียบนะครับนะครับ20 แอมป์เหมือนกันครับแต่ว่าราคาก็ ต่างกันเยอะนะครับอันนี้700นะครับ อันนี้ก็ประมาณ100ตอนผมซื้อมาประมาณ130 140 บาทเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ถามว่าตัวนี้ใช้ได้ไหมครับใช้ได้นะครับถ้าว่าใช้แผงขนาดเล็กนะครับ ครับ charger ก็นี่ครับก็มี charger มีแบตเตอรี่นะครับต่อไปนะครับ เป็นเบรกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์ DC นะครับ เบรกเกอร์ DC นะครับ ก็เลือกขนาดตามใช้งานจากแผงนะครับ เบรกเกอร์นะครับควรจะใช้ที่3ตัวนะครับ ครับ จากแผงนะครับเข้า charger นะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็จาก charger นะครับเข้าแบตเตอรี่นะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็จากแบตเตอรี่นะครับออกไปหาใช้งานโหลดนะครับหลอดไฟหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เป็น DC นะครับก็อีก1ตัวนะครับเพื่อเป็นการเปิดปิดง่ายนะครับ หรือว่าเกิดการช็อตที่ใดมานะครับอุปกรณ์ก็จะไม่เสียหายนะครับ ต่อไปนะครับคือ ตัวป้องกันฟ้าผ่านะครับ Surge Protection นะครับ อันนี้ผมไปหยิบของตัวไฟบ้านมานะครับจะเป็นลายกับนิวตันนะครับแต่ก็ซื้อของเป็นของ DC นะครับของแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ อันนี้จะเป็นลายนิวตันนะครับเป็นของไฟบ้านครับขอสังเกตง่ายๆนะครับ ครับ เอาไว้ป้องกันฟ้าผ่านะครับกระแสเกินนะครับมันก็ จะลงกาวให้นะครับ ก็จะไม่ทำให้ ตัว charger พังนะครับตัว charger นะครับเสียหายนะครับ ถามว่าไม่ติดได้ไหมไม่ติดก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับตัว Surge Protection นะครับ Surge Protection ก็อยู่ที่ประมาณ200นะครับประมาณ200 บาทนะครับ ดีตัวเลขกลมๆนะครับประมาณ200 บาทนะครับ ครับ charger ก่อนครบนะครับต่อไปก็ อันนี้ก็ควรจะมีนะครับ terminal นะครับ นะครับเอาไว้ต่อสายนะครับ ครับ เอาไว้ต่อสายไฟนะครับ ไว้ต่อโหลดนะครับ ควรจะมีนะครับ ก็ใช้ตัว 25 แอมป์นะครับตัวใหญ่ครับอันนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับ ก็เลือกขนาดนะครับว่าจะเอากี่ช่องนะครับอันนี้ก็เป็น4ช่องนะครับจะเอา6จะ8หรือว่า10ก็ได้นะครับก็ตัวนี้ก็อยู่ตัว10กว่าบาทนะครับ10-20 บาทนะครับไม่เกินตัวละ20 บาทนะครับ terminal นะครับก็ต่อสายนะครับ ใน Lazada มีหมดนะครับ ชุดนี้นะครับใน Lazada หรือว่า Shopee ก็มีหมดนะครับ นะครับ ต่อไปก็เป็นสายนะครับ สายสำหรับแผงโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้เป็นสาย PV1F นะครับ เหมาะสำหรับงานโซล่าเซลล์นะครับ สายมันจะแข็งนะครับ แล้วก็มีฉนวน2ชั้นนะครับ อันนี้ก็ผมก็เคยแนะนำไปในคลิปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็ สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับ ครับ นี่ครับ สายอ่อนนะครับ ส่วนมากนะครับ สายที่ติดมากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มันก็จะเป็นสายอ่อนแบบนี้นะครับ พอมันอยู่บนหลังคาครับ ส่วนมากนะครับ เราก็จะไว้บนหลังคานะครับ หากว่าเรา ทำร้านไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำที่ไว้แผงโดยตรงก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็ไม่ค่อย มีผลนะครับ เพราะว่าอันนี้ เวลาเราไปไว้บนหลังคานะครับ หลังคามันก็ร้อนครับสายไฟหากเป็นสายไฟอ่อนแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสายไฟอ่อนนะครับ มันก็อาจจะเปื่อยได้ง่ายนะครับทำให้ฉนวนถึงกันครับแล้วก็เกิดการช็อตได้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตกเมตรละ 19 บาทนะครับ 19-20 บาท แล้วแต่ขนาดสายนะครับ อันนี้จะเป็นสายเบอร์ 4 นะครับ 4 square มิลนะครับ มี 2 square มิล 4 square มิล แล้วก็ 6 square มิลนะครับ 6 square มิลก็ใช้สำหรับระบบ 24 โวลต์นะครับ แผงที่มี กำลังสูงๆนะครับ กำลังกระแสสูงๆนะครับ แรงดันสูงๆครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ แผงโซล่าเซลล์ตัวนี้จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ 18 โวลต์ 50 วัตต์นะครับ แผง 18 โวลต์ 50 วัตต์นะครับ ก็เหมาะสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์นะครับ แผง 18 โวลต์ 50 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่สเปคนะครับ สเปคของตัวแผงนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมใช้กับพัดลมนะครับ แผงตัวนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ครับ 18 โวลต์ 50 วัตต์นะครับ 50 วัตต์นะครับ 18 โวลต์นะครับ กระแสต่อชั่วโมงนะครับ จะผลิตได้อยู่ที่ 2.7 นะครับ กระแสที่ผลิตได้สูงสุดนะครับ แดดดีๆนะครับ สูงสุดนะครับ อยู่ได้ผลิตได้ที่ 2.7 นะครับ แผงเก่าๆแล้วก็อาจจะไม่ถึงครับ นี่นะครับ แล้วคู่นี้ครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ 18 โวลต์ 50 วัตต์นะครับ เหมาะกับแบตเตอรี่ขนาดไหนครับ ผมก็แนะนำให้ใช้ แบต 20 แอมป์นะครับ 20 แอมป์ก็หาซื้อได้ตามรถจักรยานไฟฟ้านะครับ คลิปก่อนผมก็เคยแนะนำแบตไอคลิปจักรยานไฟฟ้าเก่านะครับที่ผมเอามาใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ ครับ ก็หาซื้อได้นะครับ แบตจักรยานไฟฟ้าก็น่าจะตกลูกประมาณ 600-700 บาทนะครับ 20 แอมป์นะครับ ที่ผมเคยดูนะครับ ลองหาใน Lazada ดูได้นะครับ ลูกละ 600-700 บาทนะครับ ก็ใช้กับแผง 50 วัตต์นะครับ 18 โวลต์นะครับ แบต 12 โวลต์นะครับ 20 แอมป์นะครับ ก็ใช้เปิดหลอดไฟ DC ได้นะครับ เป็นแสงสว่างนะครับ อาศัยช่วยลดแค่เป็นแสงสว่างสองทางนะครับ ว่าชุดนี้ชุดเล็กนะครับ ก็ใช้อะไรไม่ได้มากมายนะครับ แล้วถ้าหากว่าพี่ๆคนไหนอยากใช้ระบบที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อยากใช้ระบบ 24 โวลต์นะครับ 24 โวลต์เราก็ต้องใช้แบตเตอรี่ 2 ลูกครับ แผงก็ต้องใหญ่ขึ้นครับ แผงก็ต้องเป็น 36 โวลต์นะครับ ก็แผงชั้น 36 โวลต์ครับ ก็เช่นแผง 330 วัตต์ครับ 340 350 นะครับ แล้วก็ 400 420 ครับ ไปจนถึง 600 กว่าวัตต์นะครับ ก็เลือกเอานะครับ ราคาก็อยู่ตามแผงนะครับ อย่าง 330 วัตต์นะครับ ก็ประมาณ 3,200 3,500 นะครับ ประมาณนี้ครับ หาก 420 นะครับ ก็ประมาณ 4,500 นะครับ ต่อหนึ่งแผงนะครับ ราคานะครับ เราก็อย่างใช้ระบบ 24 นะครับ ก็ใช้ได้แผง 400 นะครับ ชาร์เจอร์ตรงนี้นะครับ 30 แอมป์นะครับ ใช้ได้ 2 แผงนะครับ สบายสบายนะครับ แล้วแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็ควรจะอยู่ที่ 100 แอมป์ขึ้นไปนะครับ หากว่าใช้แผง 400 วัตต์นะครับ 420 วัตต์นะครับ 2 แผงระบบ 24 โวลต์ครับ 100 แอมป์ 2 ลูกนะครับ แบต 100 แอมป์นะครับ แบตตะกั่วกรดก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ น่าจะประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ 100 แอมป์นะครับ หรือว่าถ้าหากพี่ๆมีงบเยอะๆนะครับ ก็ใช้เป็นแบตลิเธียมนะครับ แบตลิเธียม 100 แอมป์ก็จะอยู่ประมาณนะครับ ชุด 24 โวลต์ที่เขาประกอบสำเร็จนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 7-8,000 บาทครับ เป็นแบตมือสองนะครับ ก็ใช้ได้ประมาณ 5-6 ปีนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ก็ประมาณ 8,000 บาทนะครับ แผงก็อยู่ที่ 4,500 นะครับ 4,500 สองแผงก็ 9,000 นะครับ ประมาณนี้ครับ ชุดสายก็อันนี้ก็สายไฟเมตรละ 19 บาทนะครับ ก็ตามขนาดนะครับ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ หากพี่ๆสงสัยตรงไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ LINE ID นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ